สวัสดีครับผมมื้อนี้มาเฮ็ดแปลงผักพี่น้อง เฮ็ดแปลงผักปลูกผักขะจ้อนครับผม เกษตรพอเพียงครับผม ตามรอยพ่อเด้พี่น้องเฮ็ดเกษตรทรงนี่ แปลงผักดินก็งามพี่น้องโอ้ยดินงามดินดำปึ๊ดเลยพี่น้องเอ้ย ดินเฮ็ดเกษตรครับผมนี่ครับ ทางนี้สิเป็นสวนผักทางนี้สิเป็นสวนกล้วยพี่น้องนี่แหละเกษตรผสมผสาน ปลูกตะไคร้ ข้างรั้วครับผมแล้วก็สิปลูกขิง ข่าตะไคร้นี่เขาเอิ้น เกษตรพอเพียงพี่น้องครับปลูกตามแนวรั้ว มาเลยผมกำลังขึ้นกำลังไอ้รากกำลังติดตัวพี่น้องเนาะตะไคร้ก็ปลูกเป็นแนวแล้วครับผม มีขิงข่าตะไคร้ปลูกเป็นแนวเรียงกันไปเลยพี่น้อง พื้นใส่พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ครับผมนี่ครับ มีตะไคร้ก็สิมีพวกขิงข่ามาใหญ่ทั้ง ข้างครับผมต้นกล้วยกำลังงามพี่น้องโอ้ยต้นกล้วย นี่ครับ เกษตรผสมผสาน ปลูกแป๊บเดียวเริ่มติดแล้วพี่น้องตะไคร้พุ่นนะ ตะไคร้ งามครับ ตะไคร้มาแปะก็ค่อยขยายรอบสวนครับผมตะไคร้ต่อไปก็สามารถสร้างรายได้ ให้เราได้ครับผม ปลูกไว้กินปลูกไว้ขายครับผม ทั้งกล้วยทั้งตะไคร้ครับ เฮ็ดหัวล้อม ล้อมสวนอย่างดีสมนี่สิเป็นไม้เฮ็ดแคนตาลูปครับผม ไม้เฮ็ดข้างแคนตาลูปมาไว้ทั้งข้าง สิได้ปลูกแคนตาลูปนำครับ ครับต้นกล้วยก็งามงามพี่น้องเลย ต้นกล้วยสวยงามเลย เดินพาเดินชมสวนครับผม นี่ครับ ต้นกล้วยอุดมสมบูรณ์ตะไคร้ก็ปลูกเป็นแนวมาตั้งผีครับผม ตะไคร้กำลังติดดินมันงามติดง่ายครับผมเห็นปะ ตะไคร้ ดินสวยงามดินดำ ดินเฮ็ดเกษตร ผมตะไคร้ ทางนี้ก็สิปลูกข่าเนาะครับผมปลูกข่าล้อมยาวฮอดพี่เลย ต้นกล้วยก็งามพี่น้อง มาทางนี้ก็สิเป็นหม่องพักครับผมนี่แหละครับหม่องพักผม หม่องพักเฮ็ดเสร็จใกล้สิเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมใกล้สิ ได้มา นอนเฝ้าสวนแล้วเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาแบบไปให้เป็นระเบียบครับผม โดยรวมครับ มีหม่องนั่ง มันร่มรื่นเวลาเราเฮ็ดสวนมาเมื่อยๆเราก็สิมีหม่องนั่ง เซาเมื่อยแบบ อยู่แบบธรรมชาติบ้านนาเราพี่น้องเถียงนาน้อยสไตล์ เรียบง่ายครับผมนี่ครับ อากาศดีพร้อมนี่พี่น้อง หม่องอยู่หม่องเซา นี่ครับทางทางเข้าสวนจะเป็นทางนี้ครับผม ผมจะเน้นเฮ็ดเป็น ข้างไอ้เสาวรสครับผมเพราะว่ามันเย็นดีเวลาเข้ามา นั่งเล่นครับผมนี่ครับหม่องนั่งชิวๆปลูกเสาวรส ตามเป็นแนวครับผม นี่ครับ ให้เป็นฮ่ม ผมเดินหม่องนี้จะเป็นหม่องนั่งเล่นครับผม ห้องน้ำก็มีเด้อพี่น้องห้องน้ำทั้งหลัง เฮ็ดไว้เรียบร้อยเดี๋ยวผมตกแต่งเรื่อยๆครับผม ตกแต่งให้น่าอยู่ ครับ ไว้รอชมการปลูกแคนตาลูปปีนี้ครับผมสวัสดีครับ